โฆษกจากทุกกองบัญชาการ
ประชาสัมพันธ์ในของสำนักงานชาติเราได้มาพูดคุยในเรื่องของนโยบาย ข้อมูลจากบุคคล
ทำในสิ่งที่เขาอยากเห็นเขาก็จะพาหน่วยงานไปกับเรา
และมีความเชื่อมั่นมากกว่าเดิม Remove blank and you will learn เวลาเรา
คลิปเหตุการณ์คลิปปฏิบัติการบุคคลที่เกี่ยวข้อง ระบุวันเวลาสถานที่ให้ข่าว
รู้ว่าไอ้ของจริงที่มันน่าสนใจอ่ะความสนุกมันอยู่ตรงไหน
เกี่ยวข้องกับการทำงานของตำรวจนะครับ
การจัดเก็บข้อมูล
ช่วยร่างข่าวแถลงความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ คำ
ปกติผู้ประกาศอ่านข่าวเนี่ยสคริปต์มันจะเยอะมาก ภาพที่มันสื่อความหมาย
ทวิตเตอร์เนี่ยเขาใช้สื่อสารข้อความสั้นๆแต่มันเร็วมาก
ดูแลข่าวและเนื้อหาในประเทศในเชิงของต้นตอหรือแหล่งข่าว
เป็นประเด็นที่สังคมกำลังให้ความสนใจ
การดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องตอบโต้ข้อมูลข่าวสาร
เพราะฉะนั้นตอนนี้จะเหลืออีกสองกลุ่มนะคะ